น่ารักตลอดเลยนะ
ผมป่วยผมป่วยเหลือเกิน
ไม่เข้าเวรเหรอครับวันนี้
อ๋อวันนี้ออกเวรค่ะเมื่อเมื่อวานเข้าจนรวยแล้วค่ะ
เข้ารวยเหรอครับ
เข้ารวยเข้ารวย
รวย
คุณมาคบกับผมไหมฮะผมไว้โอโม่นะครับ
โอ้โหเย็นโอ
ในเมืองนี้ผมคือเบอร์หนึ่งฮะ
ขอเก็บไปคิดดูก่อนแล้วนะคะ
โอ้โหนี่ขนาดเบอร์หนึ่งยังขอเก็บไปคิด
โอ้โห
พี่แล้วเราสองคนจะขนาดไหนวะ
ทำสวยทำสวยซะด้วย
เราไม่มีเบอร์อุ๊ยอุ๊ย
เขาบอกว่าใส่วินไปที่หมอ
ใส่มาที่ปังเลยค่ะ
อ๋อจะคุณจะจ่ายให้ทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
มีอะไรเจ๊
ตายแล้วเก่งมึงมึงหลบเขามึงหลบเขาเดี๋ยวบินโดนตัว
ออกออกไปหน่อยถ้างั้นเดี๋ยวจะได้ใส่ให้ทีเดียวไปเลย
บัญชาไปบวชเลยอีดอกออกจากคุกปุ๊บบวชให้เขาสามสามพรรษาเลย
แถวนี้มีวัดไหมเจ๊เจ๊จะบวชให้คุณหมอ
ตำรวจโจ
บวชให้หมอเลยเหรอ
บวชให้
คุณหมอเขาเสียสละมากเลยอ่ะคือเจ๊ซึ้งน้ำใจมาก
ไปทำอะไรแบบ
คุณตำรวจโจบื้อ
สองคนเป็นหมื่นหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับผมเรียบร้อยนะพวกคุณเชิญได้ครับ
อ้าว
โอ้ย
ซูบี้หน้าเป็นเตี่ยอีกแล้วอ่ะมีข้าวไหม
หน้าเป็นเตี่ย
เป็นเตี่ย
แล้วก็
พี่จะเข้ามาเมมเบอร์เฉยๆอ่ะพี่เข้ามา
พี่โจ
โทรศัพท์
สิบสองแป๊บนึงนะครับ
อะไรวะ
พี่ชายพี่โจ
มีข้าวไหมเอ้าตัดเหรอ
ผมตัดพี่โจน
ตัดเหรอตัดอยู่ไหนวะๆเอ้าไอ้ไอ้ไอ้ตัดมึงอยู่ข้างๆเหรอ
คุกอะห้องข้าง เดี๋ยวหนูเอาห้องแบบว่า
ไปโดนอะไรมา
ใกล้ๆกัน
ชื่นชมรถตำรวจไม่รู้ข้อหาอะไรอ่ะ
คุณเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนออกจาก
ไปเล่นรถตำรวจแล้วเหรอ
ชื่นไปชื่นชมก็เฉย
ๆว่าไงคะที่รัก
โอ้ยบ้าหน้าใหญ่แล้วตายตาย
เออผมแค่ถ่ายรูปกับรถตำรวจก็โดนที่ดูโดน
เมื่อกี้มีอะไรหรือเปล่า
ขอข้าวครับคุณตำรวจผม
ข้าว
เข้ามาจะ
โอ้เข้ามาขอข้าว
เออเดี๋ยวผมไปเอาข้าวแดงมาให้นะนี่มีข้าวแดงอยู่
โอ้โหเนี่ยโดนอะไรคะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ชื่นชมรถตำรวจนะ
อ๋อชื่นชมรถตำรวจ
โจรเรียกอะไรฮะ
เฮ้ย
พี่ตั๊ดสวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
ห้าสองสอง
พี่พาโบสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เขาชื่อไว้ไว้โอโม่
ไม่ใช่
พี่ไว้
ผบไว้
ครับโอ้
สวัสดีค่ะ
รอดไปอีกวันขอบคุณครับคุณตำรวจขอบคุณครับขอบคุณครับข้างนอกเป็นไงบ้างเนี่ยคุณตำรวจ
วุ่นวายมากเลยครับ
อันนี้คุณชื่ออะไร
เอ้าคุณยังไม่ไปเหรอเนี่ยคุณไปได้แล้วนะคุณเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแวะทักทายเพื่อนกงนู้นนะคะ
นี่คือโจรคุกเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะผบโจรคุกค่ะ
ผบเมืองนี้มีผบกี่คนครับเนี่ย
เป็น
มีคนเดียวครับ
ผบรวมค่ะใช่อ้าวคนเดียวเหรอพี่
ไม่รู้เลยครับ
โอเคค่ะคนเดียวค่ะอันนี้คือผบสูงสุดค่ะ
อ๋อสูงสุด
นี่ติดเหลืออีกกี่ชั่วโมงครับคุณซูบี้
ไหนคะ
เขาติดอีกกี่ชั่วโมงครับ
คุณโจรเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ตลอดชีวิตค่ะ
ตลอดชีวิตเลยเหรอครับ
ล่าสุดเพิ่งจะโดนคดีขโมยขโมยรถหน่วยงานเพิ่มไปอีกหนึ่งคดีค่ะ แล้วก็หลบหนีด้วย
ไม่ไม่ครับไม่ครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อนกฎหมายใหม่ออกนะครับ
อ๋อเหรอคะ
พรบเพิ่งออกบ่ายนี้นะครับผมทราบนะครับ
พรบเพิ่งออกไปนี้ทำไมซบี้ไม่เห็นทราบเลยคะพี่โจน
ผมผมผมเหตุเหตุเกิดขึ้นนานแล้วครับผมเหตุเกิดขึ้นนานแล้วครับผบ
แต่ว่าตอนเนี้ยค่ะเขาติดคุกตลอดชีวิตค่ะ
เอาเงินค่ายืนเวรมาจ่ายค่าปรับ
ครับผบสูงสุดครับในโลกข้างนอกมันไม่ยุติธรรมกับผมเลยครับ
ขอให้โชคดีครับ
เอาเฮ้ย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 
ขอให้โชคดีครับ
ติดมาจะสอง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมทำไมไม่ไม่ไม่เห็นใจผมล่ะครับ
คือผมยังไม่
จอกไหมครับจอกเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับ ผมได้ทำเรื่องให้ครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยครับ
ครับผมทำได้หมดแล้วครับอยู่ที่ว่าคุณจะเซ็ตไปทางไหนครับ
อ่าหลังหลังรีเมืองแล้วผมออกได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับงั้นงั้นเดี๋ยวรีเมืองผมช่วยเดินเรื่องให้ผมหน่อยผมอยากอุทธรณ์นะพันกว่าปีครับ
โอเค อ่านคอมเมนต์ไปก่อนนะครับ
ระหว่างนี้ผมขออีกสักอย่างได้ไหมครับท่านผบสูงสุดครับ
จะเอาอะไรครับ
คืออยู่ในเนี้ยผมใกล้บ้าแล้วครับผมคุยกับตัวเองมั่งผมเล่นกับวอที่ตกอยู่มั่งอะไรเงี้ยครับมันมันหลอนนะครับขอออกไปดูบุหรี่ดาดฟ้าวันละห้านาทีได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับติดคุกคือติดคุกครับ
อ่าแต่ติดคุกเขาก็มีมีชั่วโมงออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันนะครับผบผมผมผมขออยู่ในแอเรียสอนอครับดาดฟ้าเท่านั้นครับ
ไม่ได้ครับในนี้ดูได้ครับดูได้เลยครับ
มันมันเหม็นเยี่ยวครับผบครับเหม็นเยี่ยว
ก็เยี่ยวมึงเองครับไม่เป็นไรครับ
เอ่อขอสักสองนาทีได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ไม่อนุญาตครับ
งั้นขอหน้ากรงก็ยังดีครับท่อแดงครับผมขอยืนดูดท่อแดงได้ไหมครับ
ถ้าคุณออกออกกันหมดครับไม่ได้ครับ
ก็ถ้างั้นทางขอวิทยุเครื่องหนึ่งในห้องก็ยังดีครับ
ไม่ได้ครับให้ไม่ได้ครับ
โอ้โหตายแล้วสิทธินักโทษอ่ะนักวิทยุเครื่องเดียวครับผม
ติดคุกฮะนี่ไม่ใช่เมสันพัทยานะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ
โอ้ตายแล้วตำรวจอย่างนี้ตาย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 เลยตายเลย
กรมข้างๆบอกว่าจะไปแล้วนะคะท่าน
ไปที่นู่นเหรอครับ
ไปที่คุกใหญ่ค่ะ
อ๋อเขาเดี๋ยวนี้เขาต้องติดคุกใหญ่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออโอเค
ตัดตัดตัด
ฉันก็ยังสวัสดีครับคุณขนมปังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น่ารักตลอดเลยนะ
ผมป่วยผมป่วยเหลือเกิน
ไม่เข้าเวรเหรอครับวันนี้
อ๋อวันนี้ออกเวรค่ะเดี๋ยวเข้าค่ะเดี๋ยวค่อยเข้าค่ะ
โอเคครับ
เมื่อเมื่อวานเข้าจนรวยแล้วค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานเข้าจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้าเลยค่ะ
เข้าอะไรถึงรวยนะ
เข้าเวร
เข้ารวยเหรอครับ
เข้ารวยเข้ารวย
รวย
หมายถึงว่าหมายถึงเข้าเข้าเวรจนรวย
โอเคเข้าเวรจนรวยนะโอ้ยมันก็ไม่ต่างไม่ค่อยดีขึ้นนะ
ใช่ฮะเราเปลี่ยนดีกว่านะฮะตรงนี้
เราเปลี่ยนนะ
ก็เลยมาละลายซับนิดหน่อยติดคุกเป็นนิดหน่อยค่ะ
มีซับเหลือไหมฮะละลายให้ผมผมโดนติดนานนะ
เริ่มจะไม่เหลือแล้วค่ะเมื่อกี้
โอ้
เมื่อกี้ยังพูดว่ารวยอยู่เลยพอจะขอ ไม่ให้เลยนะครับ
ปังให้ไปแล้วโนเนียปังก็ให้ไปแล้วเมื่อวานน่ะ
ที่รักก็
ไม่ต้องเมื่อวานปังให้ไปตั้งเยอะ
นี่โอเคแล้วใช่ไหมคะ
อะไร
อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เขากับพี่เขารวมแล้วสี่หมื่น
หา
อืมหาหาหา
ไม่ได้หา
โอ้โห
ไม่มี
หมดตัวเลยนะคะน่ะ
ขนมปังครับ
ค่ะ
คุณโชว์มายังครับ
โอ้ยังไม่มาเลยค่ะ
ของในเมืองนี้อะไรที่มัน
คุณยังคบกับเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ก็รู้สึกระหองระแหงนะคะช่วงนี้
ดีครับจะได้ปลดปลดไวรี่เขาเลย คืออยู่นู่นผมก็เก่าเขาไม่ได้โดนกระทืบครับ
โอ้โห
แต่อยู่นี่อยู่นี่ผมปลดไวรี่เขาได้ครับ
ค่ะ
ผมจะตัดความสัมพันธ์กับคุณกับเขาครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
คุณมาคบกับผมไหมฮะผมไว้โอโม่นะครับ
โอ้โหเย็นโอ้
อ๋อค่ะคุณไวโอ
ในในเมืองนี้ผมคือเบอร์หนึ่งฮะ
อ๋อ
สนใจไหมครับ
สนใจไหมฮะ
ขอเก็บไปคิดดูก่อนแล้วนะคะ
โอ้โหนี่ขนาดเบอร์หนึ่งยังขอเก็บไปคิด
โอ้โห
พี่แล้วเราสองคนจะขนาดไหนวะ
ทำสวยทำสวยซะด้วยนะ
เราไม่มีเบอร์อุ้ยอุ้ย
สวยเหรอ
อุ้ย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 
ได้เลยนะ
นี่ในคุกมันมีแต่แบบ
อย่าลืมมาเข้ามาเยี่ยมเขาด้วยนะในคุกอ่ะ
อะไรนะ
ซูบี้อันนี้อันนี้อันนี้โทษทีนะคุยข้างนอกคือว่าถ้าเราส่งไปนู่นมัน
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า
เอา
สี่ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวค่อยคุยดีกว่า
เอาที่ตำรวจมาเอาให้หนู
ตอนนี้ไม่รู้นะแต่ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ยังไม่นับเวลาเลยไม่รู้เลยนี่คือชั่วโมงกว่าแล้วตรงเนี้ย
มาแล้วโอ้เข้าคุกดีกว่าเว้ย
ไม่ไม่ไปสักทีแกเหรอ
ไม่ไปสักทีเวลาไม่เดินเลยอ่ะ
Family Family
ขอข้อหาเท่ๆเลย
ได้เอาเท่ขนาดไหนพวก
เอาอะไรดีวะพี่เรา
เนี่ยออกจากคุกเดี๋ยวก็ต้อง
โอ้
ขอ
คนนี้ชื่ออะไร
ได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อผมชื่อโจรคุกครับเรียกสั้นๆว่าโจรก็ได้ครับ
ผมเอาเด็กมาส่งครับคุณโจรเปิดประตูให้ผมเข้าไปให้เข้าไปเลยไหมครับ
คือ
อ๋อ
คือ
โอ้บริการดีจังเลยเชิญนะเชิญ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 โอ้ขาดมาตั้งนาน
ได้ใช่ไหมครับจะได้ให้ส่งเข้าไปแล้วก็ดูแลตัวเอง
เดี๋ยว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 ผมฟังเสียงดีๆก่อนอ้าว แหมไม่ใช่ไม่ใช่ แยมโลเองเหรอครับอ้าวตายห่า
ไม่ใช่ค่ะขนมปังค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
วันนี้ให้น้องสาวมาเล่นแทนรอฮะ
อ๋อตายแล้วเออแถวนี้ผมใกล้จะตายแล้วครับคือถ้าผมอยู่เฉยๆพลังจะหมดหลอดไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่น่าหมดนะครับเป็นอะไร
โอเคโอเคโอเค อ๋อโอ้ยเรื่องยาวครับเมื่อวานไปผจญภัยมาก็เหลืออยู่ก้นหลอดไม่เป็นไรครับนะครับผมจะระวังตัวครับผมมากครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ยตายตายตาย
ไปผจญภัยที่ไหนมาคะเนี่ย
อ๋อเมื่อวานเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยเมื่อวานเรื่องยาวครับผมโดนพวกไอ้พวกตำรวจชั่วมันหลอกใช้ครับ
ฮะเขาหลอกใช้อะไรคุณคะเนี่ย
มันหลอกผมไปจกปูนนะดิไอ้ไอ้ก๊อตจิอ่ะไอ้ตำรวจชั่ว
โอ้แย่จังเลยนะคะ
แย่แย่แย่ตำรวจเมืองนี้แย่
อืม ไปแล้วเหรอ
ผมขออนุญาตดื่มกาแฟแป๊บนึงฮะ
ได้เลยค่ะ ไม่ไปกันแล้วเหรอพวกนู้นเนี่ยเอายังอยู่
เอ๊ะเมืองนี้มันไม่มียากินเพิ่มหัวใจอะครับ
เออไม่มีค่ะต้องไปนอนที่โรงพยาบาลค่ะหรือว่าให้หมอฉีดยาให้ค่ะแต่ว่ามันฉีดให้ไม่ได้นะคะ ต้องไปนอน
หมอฉีดยาให้ได้ฉีดให้ไม่ได้ยังไงวะเนี่ย
ก็คือแบบว่ามันมันฉีดได้แต่ว่าตอนนี้มันฉีดเขาไม่ให้ฉีดค่ะ
อ๋อโอเคเอ๊ะมันฉีดให้โอเคผมพยายามเข้าใจฮะ งง
คุณหมอคะอันนี้คุณคุณหมอติดอยู่ในนี้หรือว่าคุณหมอจะออกไปข้างนอกคะเดี๋ยวจะไม่มีใครเปิดประตูแล้วนะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นเอ่อหมอขอตัวนะคะ
อ๋อเอานี่หมอเหรอเอ้า
อ่าใช่ค่ะหมอค่ะแต่ตอนนี้หมอออกเวรค่ะ
อ๋อก็ว่าเออแต่งตัวไม่เหมือนหมอ
อ๋อหมอหมอออกเวรอยู่ค่ะพอดีหมอไปโดนโดนโดนข้อหานิดหน่อยค่ะ
อ๋ออ๋อครับครับครับ
ค่ะขอตัวนะคะเดี๋ยวไว้มาเยี่ยมใหม่ค่ะ
ครับ
ฟังพูดงง
ตอนอ๋อหนึ่งชั่วโมงค่ะ
กับ
หนึ่งชั่วโมงสองหมื่น
เราปรับเท่าไหร่แล้วคะ
ตัดตัด
อะเอาพี่ตัดอยู่นี่เหรอ
ตัด
เจ้าทำไม
พี่เสียงตัด
ไงนะจัง
ของค่ะอ่ะออกไม่ได้คุณตำรวจ
ไม่ได้ไหมแป๊บนึงนะคะ
Everything you know is in your mind.